ดาวน์โหลดอยู่ดาวน์โหลด
นี่ มึงชวนกู มึงชวนกูทำไมไอ้เปรไอ้สัตว์กูอยู่ในห้องกับไอ้เวน
กูชวน
อันไหนอ่ะกดเล่นเป็นอะไรอ่ะ
อ่ะ ใครอยากเป็นอะไรอยากเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เป็นแม่มด
ก็ไปเป็นแม่มดดิเออเดี๋ยวกูไปเป็นนักล่าให้
เตอร์มันคืออะไรวะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
spectator เลยเนี่ย
มีคนจอยด้วยอ่ะ
เฮียโหคนจอยเต็มเลยว่ะ
เดี๋ยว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 ไอ้เหี้ยกูไม่อยากงั้นโอ้ my god โอ้ยเหี้ยกูไม่อยากเป็น hunter แล้ว
เดี๋ยวแม่หมดเต็มเลยสัส
โอ้ยมาแล้ว
นี่น่ารักคุณยาย แล้วเล่นไงอ่ะ
เดินมึงก็เดินแล้วมึงก็แปลงร่างไงมันจะมี skill มันบอกอยู่ว่ามันต้องแปลงยังไง
อ๋อ
ได้ละได้ละ
เฮ้ยกูมึงแอบกันดีๆนะกูไปแล้วนะ วู้
กด
Few moments later.
หนึ่งหาให้เจอดิ
อ๋อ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 เด็กอย่าพึ่งนะ ทำไมกูแปลงเป็นกูอ่ะกูแปลงเป็นกูอ่ะ
มันคือเนี่ย
ไอ้กูอะ
กูแปลงเป็นตัวเอง เล่นไม่เป็น กูไม่เห็นมี skill อะไรเลย
โอ้กูว่าคุณเนียนจัดอะไอเหน่งไม่รู้แน่
จะเป็นเล่นไม่เป็น
เอากดคลิกซ้ายดิซ้ายแปลงร่างได้ยัง
ไม่เห็นแปลงร่างได้เลย
ไม่ต้องจิ้มมาทางของยัง
อ๋อ
จิ้มมาทางของกดคลิกซ้าย ใช่ไหมยังปวดเลย
<laughs>
เอ้ยกูฆ่าแม่มดได้แล้วหนึ่งตัว
อ๋อไอเหน่งเดินเลยไปไหนอ่ะ
ก่อนนะ
ไอ้นี่
ก็รอซื้อ ไม่กล้า stream ผ่านเฟซบุ๊กเลยเดี๋ยวเหน่งแม่งเห็น
กูเจอชีสเดินได้ไอสัตว์ โอ้โห
มึงหากูไม่เจอแน่กูบอกเลย
เหรอ ใครจะไปรู้
เร็วหมดเวลาแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> เหน่งไปไหน
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋ออย่างเนียนอ่ะ อ๋อเห็นนี่ปะ
เห็นอยู่ ไอ้เราเหลือกันสองคนเหรอ
น่าจะ
ไหนวะเป็น
<laughs>
มันขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยนี่หว่า เฮ้ยกูจับไม่หมดเหรอ
ก่อนนะเพื่อน
กูไม่ชนะ
เย้ นี่ดิดูกูดิ
ไหนวะ อ๋อไอ้เหี้ยกระถางต้นไม้ เฮ้ยเด็กเหี้ย